งบประมาณที่ 1ท่านผู้ชมมีรถส่งมาให้ผมปั้นพร้อมเล่มเขียว สำหรับงบประมาณที่ 2ท่านผู้ชมไม่มีรถนะครับไม่ต้องส่งรถมาที่ผมให้ผมหารถให้พร้อมเล่มเขียวเครื่องยนต์ฟิต step ในการโอนจ่ายเป็นงวดโอนจ่ายเป็นงวดแบบไหนและสำหรับคิวงานตอนนี้ว่างอยู่ที่เดือนพฤษภาคมนี่ไม่ใช่งานยิงทรายนะครับนี่เป็นงาน handmade ตามสไตล์ Y2K วิบากบ้านๆทั้งคันเก็บสภาพใหม่ทั้งคันแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมได้รับรถไปแล้วนะครับเหมือนได้รถคันใหม่กับ และสำหรับการนำไปใช้งานนะครับงานปั้นวิบากจากช่อง Y2K วิบากบ้านๆสนับสนุนในการนำไปใช้ขับขี่เข้าไร่เข้าสวนเส้นทางการเกษตรที่มันยากลำบากเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการนำไปขับขี่ทัวริงบนทางหลวง ข้ามจังหวัดข้ามอำเภอ ไม่สนับสนุนไปในรูปแบบนั้น พร้อมแล้วก็มารับชมรับฟังกันเลยนะครับงบประมาณที่ 1ท่านผู้ชมมีรถพร้อมเล่มส่งมาให้ผมปั้นรถจะต้องสภาพพร้อมขึ้นงานเครื่องยนต์จะต้องฟิต ปั้นจบแบบนี้ งบประมาณชิ้นส่วนอะไหล่รอบคันเป็นของ Y2K วิบากบ้านๆทั้งหมด จบงบประมาณไปที่ 29,000 xxx ครับย้ำอีกครั้งนะครับ 29,000 xxx เป็นงวดงวดเป็นงวดงวดแบบไหนเดี๋ยวไปรับฟังกันท้ายคลิป เน้นย้ำนะครับรถทุกคันที่จะส่งมาให้ผมปั้นรถทุกคันจะต้องมีเล่มเขียวมีเอกสารมีที่ไปที่มาชัดเจน รถคันไหนไม่มีเล่มไม่มีเอกสารไม่มีที่ไปที่มา ผมจะไม่รับทำการปั้นโดยเด็ดขาดโปรดเข้าใจให้ตรงกัน ในงบประมาณ 29,000 xxx นี้จะไม่รวมเครื่องยนต์ นะครับ เครื่องยนต์ที่ท่านผู้ชมส่งมาจะต้องฟิตพร้อมทำการขึ้นงาน หรือถ้าเครื่องยนต์ไม่ฟิตมีอาการหลวมนะครับ จะต้องจ่ายเพิ่ม ค่าซ่อมแซมบำรุงรักษาเครื่องยนต์ไปตามอาการของเครื่องยนต์นะครับ เพราะเราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าอาการของเครื่องยนต์แต่ละคันเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ มีอาการหนักเบาแค่ไหน เพราะฉะนั้นค่าซ่อมแซมบำรุงรักษามันจะแตกต่างกันออกไป จะไม่รวมอยู่ในค่างบประมาณการปั้น ในงบประมาณนี้นะครับทำการจัดบิวสภาพใหม่ทั้งคัน เน้นย้ำว่าทำการจัดบิวสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิงอาร์มตัวเครื่องยนต์ชุดโครง นะครับบลาบลาแบบนี้แบบรอบคันแบบจบๆแบบนี้นะครับทำการขัดบิวสภาพทำสีใหม่ทั้งคันแบบงาน handmade สไตล์ Y2K วิบากบ้านๆย้ำอีกครั้งนะครับ นี่ไม่ใช่งานยิงทรายนะครับ นี่เป็นงาน handmade ตามสไตล์ Y2K วิบากบ้านๆทั้งคัน เก็บสภาพใหม่ทั้งคันแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมได้รับรถไปแล้วนะครับ เหมือนได้รถคันใหม่กลับไปใช้งานได้ยาวๆแบบนี้ครับ จบอยู่ในงบประมาณนี้ พักเท้าเปลี่ยนให้เป็นพักเท้าวิบากแบบพับได้แบบนี้ชุดเบรกอะไรต่างๆนะครับทำการจัดบิวสภาพใหม่ทั้งหมดถ้าอันไหนไม่ดีก็ทำการเปลี่ยน นะครับแบบนี้ ให้มีสภาพที่พร้อมใช้งานแบบจบๆ 100% ตามสไตล์ Y2K วิบากบ้านๆครับ สำหรับค่าจัดส่งนะครับจะไม่รวมอยู่ในงบประมาณการปั้นนะครับ ค่าจัดส่งจะมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ อยู่ที่ระยะทางใกล้ไกล นะครับ จากที่อยู่ของผมถึงท่านผู้ชมที่ส่งรถมานะครับ ผมอยู่อุตรดิตถ์ ค่าบริการค่าจัดส่งนะครับ มันก็จะถูกแพงไปตามระยะทางที่ท่านผู้ชมอยู่ใกล้ไกลจากผมตามเรทของขนส่งนะครับ เท่าไหร่แบบไหนติดต่อที่ขนส่งเอาเองครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมนะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้ที่ช่องทางแฟนเพจ Facebook Y2K วิบากบ้านๆ ลิงก์ Facebook ผมจะไปเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ กรุณากดอ่านที่คอมเมนต์แรก แล้วติดต่อสอบถามผมเข้ามานะครับ ชุดแต่งรอบคันแบบครบจบที่เดียวทุกรุ่นทุกสไตล์แบบนี้นะครับ ชอบแบบไหนก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ด้านหลังนั้นจะเป็น MSX นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ทุกช่องทางครับบนแถบจอสีขาวที่เลื่อนมานี้ กดเข้า playlist ไว้แล้วจบคลิปนี้ค่อยกลับไปย้อนชม มารับฟังงบประมาณที่ 2 กันเลยครับ สำหรับงบประมาณที่ 2 ท่านผู้ชมไม่มีรถนะครับ ไม่ต้องส่งรถมาที่ผม ให้ผมหารถให้พร้อมเล่มเขียวเครื่องยนต์ฟิตนะครับ เน้นย้ำว่ารถที่ผมหาให้ทุกคันเครื่องยนต์จะต้องฟิตไปด้วยนะครับ ปั้นจบแบบนี้ท่านผู้ชมรอรับรถอย่างเดียว งบประมาณยกคัน ซึ่งงบประมาณที่ 2 นี้ผมขอแจ้งว่าเป็นงบประมาณแบบยกคันนะครับรถพร้อมเล่มผมหารถให้รอรับรถอย่างเดียวจบงบประมาณไปที่ 40,000 ต้นๆนะครับ 40,000 ต้นๆนะ ทำไมผมถึงบอกว่า 40,000 ต้นๆก็เพราะว่า มันอยู่ที่การได้มาของตัวรถนะครับว่าผม หารถได้มาในราคาไหนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ หารถได้ราคาที่สูงอยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ KSR Start มือ เครื่องยนต์เป็นระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับสตาร์ทมือเป็นคลัตช์เท้าไม่มีคลัตช์มือนะครับสตาร์ทมือแบบนี้ จบสะดวกสบายนะครับขับได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายคนแก่ชรา นะครับที่มีร่างกายที่แข็งแรงอยู่นะครับก็สามารถขับขี่เข้าไร่เข้าสวนได้สบายเลยนะครับข้างหนึ่งบิดนะครับอีกข้างหนึ่งถือจอบถือเสียมเข้าไร่เข้าสวนได้สบายครับสำหรับรุ่นนี้และสเต็ปในการโอนจ่ายเป็นงวดโอนจ่ายเป็นงวดแบบไหนนะครับ การโอนจ่ายเป็นงวดก็คือเมื่อเริ่มคิวงานนะครับถึงคิวงานผมจะติดต่อหาก่อนล่วงหน้า1เดือนเมื่อเริ่มงานนะครับท่านผู้ชมก็เริ่มโอนจ่ายเป็นงวดไปเรื่อยๆจนครบตามวงเงินที่เราตกลงกันไว้1คันผมจะใช้เวลาในการปั้น1คันต่อ1เดือน นะครับเพราะผมว่างเฉพาะวันหยุดราชการเท่านั้นผมทำงานประจำนะครับการตัดต่อคลิปวิดีโอการปั้นรถนะครับต่างๆที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมผมทำเพียงคนเดียวนะครับไม่มีลูกมือก็จะจบ1คันต่อ1เดือนโดยเฉลี่ยครับ
Okay.
และสำหรับคิวงานตอนนี้ว่างอยู่ที่เดือนพฤษภาคมปี 2570 ผมยังไม่ทำการรับคิวงานเพิ่มนะครับส่งแค่ชุดแต่งอุปกรณ์ตกแต่งรอบคันเท่านั้นท่านผู้ชมสามารถย้อนกลับไปชมคลิปการปั้นนะครับบนแถบจอสีขาวที่เลื่อนมานี้สำหรับท่านผู้ชมที่รอคิวไม่ไหวนะครับก็สั่งชุดแต่งชุดอะไรจากผมไปแบบรอบคันครบจบที่เดียวแบบนี้ ติดขัดตรงไหนก็สามารถแคปหน้าจอมาสอบถามผมได้นะครับดูคลิปปั้นตั้งแต่เริ่มจนถึงจบทำความเข้าใจแล้วก็ติดขัดตรงไหนก็สามารถแคปหน้าจอมาสอบถามผมเป็นจุดๆได้หรือโทรสายตรงมาที่ผมได้สำหรับท่านผู้ชมที่มีใจสนับสนุนกันขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและการโอนจ่ายเป็นงวดนะครับผมไม่ฟิกว่างวดละเท่าไหร่นะครับเอาตามกำลังที่ท่านผู้ชมมี นะครับ หรือผมปั้นรถจบแล้วท่านผู้ชมไม่พร้อมมีภาระที่ต้องใช้จ่ายในด้านอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับรถก็จอดรอไว้ท่านผู้ชมก็โอนจ่ายไปเรื่อยๆหยวนได้ 1-2 เดือน เมื่อท่านผู้ชมโอนจ่ายเป็นงวดจนจบตามวงเงินที่เราตกลงกันไว้ผมก็ส่งงานให้ท่านผู้ชมไปลุยไร่ลุยสวนตามสเต็ปปั้นจบโอนจบส่งงานตามสไตล์ Y2K วิบากบ้านๆครับ สนใจชุดอะไรชุดแต่งรอบคันแบบจบที่เดียวก็ติดต่อสอบถามผมก็ได้ครับที่คอมเมนต์แรกนะครับกดอ่านที่คอมเมนต์แรกลิงก์ Facebook ผมแปะเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกขอ ขอบพระคุณที่สนับสนุน Y2K วิบากบ้านทั่วไทยครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม Let's go.
It.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious.